อันนี้ก็เป็นโหระพาไทยจ้า บ่ทันได้ลงดิน มื้ออื่นมื้อฮือสิเอาลงดิน อันนี้ก็เป็นขึ้นฉ่ายไทยจ้ะ ปลูกพอได้กิน มีฮอดแมงคาวพลูพุ้นเด้ และนี่ก็หอมไทยจ้ะ หอมแบ่ง อันนี้ก็เป็นเบี้ยบักอึไทยนะจ้ะนี่ ช่วงนี้อากาศมันยังหนาวอยู่ ยังลงบ่ได้ อันนี้ก็เป็นอีตู่ไทย คือว่าใบแมงลัก ส่วนต้นอันนี้ก็สิเป็นอันนั้นเด้อ เขาเอิ้น เดี๋ยวๆ จำชื่อมันก่อน บัวหิมะ ซื้อมาสองต้น เอามาลองปลูกว่ามันสิลงหัวให้บ่ สวัสดีจ้า เข้าครัว มื้อนี้สิพามาทอดไส้กรอกเยอรมันเด้อจ้า สิเป็นไส้กรอกแบบนี้ล่ะจ้านี่ ที่เขาเฮ็ดสำเร็จมาเนาะ ตามปกติเขาสิย่างเอา แต่อากาศมันบ่ค่อยดีจ้ะ ลมนำ เจ้าของก็บ่ค่อยสำบายนำ ไปถืกลมมาย้อนไปเฮ็ดสวนนี่แหละ ไข้เหือเลย ก็สิเอามาทอด ถ้าย่างมันสิแซ่บกว่าจ้ะ ย่างบ่ไหวดอก ข้างนอกลมแฮงโพด เอามาทอดเอา ให้เขาเจ้ากินกับขนมปัง เอา คือหลายแต่ซั่น โลหนึ่งนี่ สำหรับคนว่ามักกินกะแซ่บอยู่เด้อล่ะจ้ะ แซ่บในแบบฉบับของพวกฝรั่งนั่น มันก็บ่แม่นไส้กรอกอีสานเนาะ แบบฉบับของพวกฝรั่งเขากิน เขาก็สะดวกสบายง่ายๆ ของเขา ก็เฮ็ดให้เขากินไป โอเคจ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า ก็เป็นอาหารเที่ยงเนาะ ง่ายๆ สำหรับให้พ่อบ้านกิน นี่จ้า ก็มีไส้กรอกของเยอรมัน แล้วก็ขนมปัง ขนมปังอันนี้กินอิ่มกว่าขนมปังขาวนะจ้า ก็มีสลัด แล้วก็ครีมมายองเนสเนาะ แล้วก็แมงเอียง มัสตงมัสตาร์ดของเมืองนี่แหละจ้ะ เคทชัปก็อยู่ทางพุ้นล่ะ โอเคจ้า ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ ง่ายๆ มื้อนี้ ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า